สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่ samsamthailand ของเรานะคะขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดค่ะวันนี้เราก็มา รีวิววิธีการปลูกผักง่ายๆของตัวเราเองนะคะแล้วก็ ที่เราปลูกผักนี้ก็ปลูกเองกินเองแล้วก็ขายก็ได้นะคะก่อนอื่นเราก็ทำกรอบ ด้วยอิฐก่อนนะคะ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก่อน เสร็จแล้วตอนนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราเอาดินมา กบให้สูงๆหน่อยนะคะ แล้วที่นี้ก็ที่เราปลูกบวบนะคะเราก็ทำ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราทำง่ายๆนะคะ ไม่ยาก วิธีการก็ไม่ยุ่งยากวิธีนี้ทุกคนก็ดูแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะปลูกหลังบ้านถ้าคุณมีที่ดินเยอะนะคะแต่ว่าไม่มีที่ดินเราก็ ทำแบบอื่นได้ก็ได้ค่ะ แล้วทีนี้เราก็ผสมดินนะคะดินที่เราผสมเราก็ซื้อที่ร้าน ขายต้นไม้นะคะ เราผสมดินที่เราซื้อที่ร้านขายต้นไม้นะคะแล้วเรากลับมาผสมให้เรียบร้อย ทีนี้เราผสม ให้มันเรียบร้อยเข้ากันก่อนนะคะ ทีนี้เราก็ ผูกลงมาแล้วก็กลบดินลงไปนะคะ ที่รังบวบนี้ เราก็ กลบดินไว้ให้บางๆหน่อยนะคะ แล้วก็เราก็รดน้ำให้มันถ้าเกิดว่าหน้าโพ้นก็ไม่ต้องรดน้ำค่ะ แล้วก็ถั่วยาวผักถั่วยาว แล้วก็หลายๆผักที่ ขึ้นบนหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาต้นไม้ที่แข็งๆนะ แล้วก็เราเอาไปเสียบลงมาอย่างนี้นะคะ เวลาต้นมันขึ้นมามันจะได้ ขึ้นตามต้นนี้นะคะ ขึ้นด้วยต้นที่เราเสียบไว้อะมันจะขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไป ในรังบวบได้ ที่เราเสียบ 2-3 ต้นก็พอแล้วนะคะ 2-3 ไม้แห้งๆก็พอแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยที่นี่เราก็เตรียมดินผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเราผสมดินเราจะผสมดินให้มันเข้ากันเลยนะคะ เข้ากันให้มันเนียนละเอียดเลย แล้วก็เราขุดเป็นแถวอย่างนี้ค่ะ เพื่อวิธีการปลูกจะได้ง่ายๆนะคะ แล้วเราก็ลงเม็ดได้เลย เราอยากปลูกอะไรผักอะไรเราก็ปลูกลงมาง่ายเลยนะคะ ที่เราซื้อไอ้เม็ดที่ปลูกเราก็ซื้อที่ซุปเปอร์ชีพก็มีเยอะแยะนะคะ เราก็ เอาเม็ดลงมา ให้หมดเลย เราซื้อที่นี่นะคะหลายแบบเลยผักหลายแบบประมาณ10แบบอะ แล้วก็ลงเม็ดให้หมดเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะเราก็ลงอีก ถ้าเราทำแบบนี้นะคะเราก็ปลูกผักได้เยอะแล้วก็หลายแบบมาก ถ้าคุณไม่มีที่ดินเยอะคุณก็สามารถปลูกในกล่องโฟมก็ได้นะคะ ก็ทำตามแบบนี้ แล้วคุณก็ทำในกล่องโฟมนะคะ เสร็จเรียบร้อยฝั่งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ปลูกอีกฝั่งนี้นะคะ นี่ก็เป็นผักบุ้งค่ะ เม็ดผักบุ้ง ใครสงสัยอะไรนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ แล้วก็ถามเราได้นะคะ เราก็ยินดีที่จะตอบทุกคำถามนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราลงเม็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กลบดินบางๆนะคะ กลบดินตามที่เราเห็นในวิดีโอนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ อาทิตย์หนึ่งนะคะ เราก็ดูผลที่เราให้ดู โอเค หลังจากที่อาทิตย์หนึ่งนะคะ มันจะ ทุกคนดูนะคะ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้แล้วค่ะ แล้วก็เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ว้าว ใครอยากปลูกผักง่ายๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมปลูกผักตามเราแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ